สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทุ่งดอกกระดาษนะครับ ทุ่งดอกกระดาษนี้ก็จะอยู่ที่ภูหินร่องกล้านะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายเลยครับ นี่ครับทุ่งดอกกระดาษ สวยงามมากครับ นี่ครับ ทุ่งดอกกระดาษนี่ก็เป็นจุดเช็คอินที่ขึ้นชื่อของภูหินร่องกล้าเลยนะครับ ก็จะมีทุ่งอยู่ประมาณ ไม่ถึงไร่มั้งครับ ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็จะไปเที่ยวตรงผาบอกลัก ผาลักยืนยง ผาสลัดลัก ผาคู่ลัก ผาพบลัก ผาไททานิก นี่ครับ ก็ตามชื่อนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูทุ่งดอกกระดาษกันครับ นี่ครับ ดอกกระดาษ มีทั้งสีเหลืองสีชมพู สีแดง ดอกกระดาษนี่ก็เวลาแห้งก็ยังสีสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับ สวยครับ อากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูป ฝั่งข้างนู้นก็เป็นป่าสนป่า กาแฟครับ ดูดิครับ มีหลากสีครับ สีขาวอมชมพูก็มีครับ
พอแล้วลูกพอแล้ว กินเยอะน้ำมูกไม่หาย
สวยไหมครับ สีสดใสมากเลยทีเดียวครับ นี่ครับ แบบนี้ก็น่าจะแห้งแล้วครับ อ้อแห้งแล้วครับ เป็นกรอบๆ คล้ายๆดอกอะไรนะ บานไม่รู้โรยอะครับ น่าจะมาแนวเดียวกันนะครับ สไตล์เดียวกันกับดอกบานไม่รู้เลย รู้โรยครับ เนี่ยครับ ดอกแห้งก็จะประมาณนี้ครับ ทุ่งดอกกระดาษ ดูดิครับ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาแล้วนะครับ ทางลงทุ่งดอกกระดาษ มันมีทุ่งดอกกระดาษข้างล่างด้วยเหรอครับเขาถึงบอกทางลง ทางลงทุ่งดอกกระดาษครับ นี่ครับทางลงทุ่งดอกกระดาษ มันอยู่ข้างล่างอีกด้วยเหรอ ดูลูกชายด้วยครับนวลครับ สนุกเลยครับ ถ่ายชิงช้า โอ้โหสวยมากเลยครับหน้าผา บรรยากาศ เขาต้องนั่งหันหน้าไปทางโน้น
นี่มันกลัวว่ะ
ทางนี้
ไม่หันมาทางนี้
เร็ว ขยับไป มานั่งนี้หันหน้ามาทางนี้
ไม่นำ ไม่มี
นี่ครับ หน้าผา
เอากี่โดด
สวยครับ เดี๋ยวเรา ไปชะเง้อมองดูทุ่งดอกกระดาษสิครับ โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นร่องทางเดินครับ สวยมากครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ลงไป ตรงนี้ก็เป็นหน้าผาลงครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง ทางลงก็อยู่ตรงนี้ครับ
แล้วมาปล่อยตรงนี้นะ
ไประวังระวังลื่น
หรือจะไปตรงนั้นว่าชันกว่าวะ
โอ้ยสวยมาก สวยมากครับสวย ตรงนี้ก็จะเป็นร่อง อ่ะไปแล้วครับ ช่างภาพตัวน้อยขึ้นไปถ่ายรูปแล้ว ช่างภาพตัวน้อยขึ้นไปถ่ายรูปข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นร่องหน้าผานะครับ นี่ครับร่องหน้าผา
ที่ไหนอย่าง อ้าวเถอะ
สวยมากครับ ดูที่ครับ ภูเขา โอ้โห มาตั้งหลายรอบแต่ไม่เคยมาทางนี้สักทีครับ สวยมาก มาส่วนมากก็มาแต่ลานหินปุ่ม ลานหินแตกประมาณเนี้ยครับ
ดูแขนสีขาวมากเลยเพราะว่าทาครีมกันแดด
ดูครับก็เป็นหน้าผา เป็นชะง่อน หินเป็นก้อนหิน
ขาวจนพอกอ่ะ
นี่นี่ ตรงนี้ก็เป็นช่อง
ไม่เจผมย้ายดิ
อยู่ข้างบนนั่นเด็ก มันไปถ่ายรูปน้ำเลย
นั่งเล่นยิงชาเก่งไง
นี่ครับ ตรงนี้ก็มีทุ่งดอกกระดาษอีกครับ นี่ครับ
ได้
ทุ่งดอกกระดาษตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนเขาตัดหินนะครับ ตรงเนี้ย นี่ครับ เสียงเหมือนรถวิ่งข้างล่าง หรือว่าเสียงน้ำไหล ใช่ป่ะ เสียงน้ำตกเหรอ โอ้นี่ไง
เอาบอกให้เดินล่วงหน้าไปก่อนทำไมไม่เดิน
ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหินครับ ขนาดใหญ่เลยครับ ดูดิครับ เขาก็จะมีเอาไม้มาค้ำไว้ด้วยครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ค้ำไม้ อันนี้ลงทุนแบกไม้ท่อนใหญ่มาค้ำเลย ทำให้คนเดินยากนะไม่ใช่อะไร นี่ครับทางขึ้นครับ หลังจากลงมาแล้วก็ขึ้น ทางขึ้นก็ประมาณนี้ครับ โอ้ ตรงนี้ก็มีทุ่ง ดอกกระดาษ คนก็มาเที่ยวเยอะครับ ก็ต้อง ทำใจครับ จะถ่ายรูปสวยๆต้องใช้เวลา ชุบโอ้โห ผาอะไรเนี่ย สามเหลี่ยม
มันต้องลงเหรออ่ะ
ต้องถ่ายลงไปนู่นครับ
ไหนน่าตกอะไรนะ
งูมันก็ขึ้นไปทาย
ดูดิครับ โอ้โห สองคนนี้ทำอะไรกัน
ไหนไม่รู้
ไม่เห็นนะ
นั่นน่ะ สวย ตอนนี้ก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ทางขึ้นฝั่งไหน ฝั่งนี้เหรอ เออเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งนี้ครับ มันขึ้นได้ปะได้อยู่มั้ง ตามหลักกันนู่น <laughs> ทางขึ้น
เด้งเด้งเด้ง ไม่กลัวรองเท้ามันแบบพลิกไหม
ขึ้นไปครับขึ้นไป ขึ้นไปผาตรงนี้น่าจะเป็นผาอะไรสักอย่าง ทางขึ้นก็จะลำบาก ดูดิครับ ทางขึ้นทางขึ้น นี่ครับ สุดยอด สวยมาก สวยมากๆ
ให้ไปอยู่มุมนู้นเลยเนาะ
อันนี้ผาอะไร ผาฮิปโปหิน ตรงนี้เป็นผาฮิปโปหินครับ วิวสวย ตรงนู้นเป็นผาไททานิก ผาไททานิก อันนี้ ทางลง ทางลงทุ่งดอกกระดาษ ตรงนี้เป็น นี่ครับ ผาไททานิกครับ โซนนี้ก็จะเป็น ผาไททานิก ผาไททานิก เราไปดูข้างบนนี้ครับ โอ้ สวยครับตรงนี้ ผาไททานิก อากาศเย็นสบายสดชื่น ตรงนู้น ผาบอกรักครับ ตรงนู้นครับ ผาบอกรัก มันย้อนเสียง ก็อากาศเย็นสดชื่นสบายเลยครับ
ต้องไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหล่น เอาถือให้ลงให้ก่อน
ระวังอันตรายครับ เดี๋ยวลงมาตรงหน้าผาตรงนี้
ลูกนั่นเหรอ
มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
จีบเหรอ ตัวการ์ตูนอะนะ
นี่ครับ ด้านล่างก็ประมาณนี้ครับ สวยมาก ตรงนี้ผาอะไร ตรงนี้เป็นผาคู่รักนะครับ นี่ครับผาคู่รัก เดี๋ยวเราลงไปตรงผาคู่รักกันครับ
หันหน้ามา
ผาคู่รัก
อย่ายังไม่จะตกลงไป
นี่ครับ โอ้โห สวยมาก สวยสวยสวย ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวครับ ช่วงนี้อากาศก็กำลังดีเลยครับ ผาคู่รัก หน้าผาก็จะประมาณเนี่ยครับ ก็จะมีหินยื่นออกมาจาก ไอตัว แผ่นดินนะครับ ตัวแผ่นดินก็อยู่นี่ครับ แล้วก็จะมีหินยื่นออกมาแล้วแต่เขาจะตั้งชื่อครับ ก็ตั้งชื่อตาม ตามความเชื่อตามอะไรของเขาอะครับ เนี่ยครับ สวย สวยเลยทีเดียวครับ นี่ครับ แม่ลูกก็จะถ่ายรูป กันอยู่ตรงนี้ ผารักยืนยง ก็อยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ผารักยืนยงนะครับ นี่ครับ ผารักยืนยง ก็จะทำสะพานลงมาประมาณนี้ครับ นี่ ก็จะมีหินก้อนใหญ่ที่เขามีไม้ค้ำอยู่ตรงนี้ครับ ก้อนเนี้ย ที่เราถ่ายตั้งแต่ต้นๆนะครับ อากาศนี้รู้สึกว่าจะเย็นสดชื่นสบายเลยครับ ข้างล่างก็จะเป็นทุ่งดอกกระดาษครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับ สดชื่นเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปตรงอีกผาหนึ่ง ตรงนี้ไม่รู้ว่าผาอะไร ผาสลัดลัก โอ้ ตรงนี้ไม่เข้าท่าแล้วครับ สลัดลัก ไม่ต้องไปครับ ผาสลัดลัก นี่ครับ ผาสลัดลัก ความหมายมาจากไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องไปหาอ่านดูครับ พอพบแล้วก็สลัดไม่ไหวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็พบรักครับ พอพบปุ๊บก็สลัดรักปั๊บเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผาพบรักครับ มีพบแล้วก็มีจาก นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สวยมากครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ